สวัสดีสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ กำลังไปพี่น้อง กำลังไปนาสาวมุนเนาะ มาแกะโตใหม่พี่น้อง ไปสุนันบ่ได้เด้ แยงขาด สุดนี้เอาแยงน้ำแม่ยายจืดมายืมน้ำแม่ยายจืดมา กำลังไปจ้า ทางไปทางหน้าก็สิเป็นสาวมุนกับแม่เพิ่นพี่น้องแล้วก็ มีว่าหัวกันเรากระเดียดอะ อันนี้ก็สิเป็นสวนยาง เขาเจ้าสิปลูกสวนยางในสวนหลายแถวนี้เนาะ ไก่ฮอดแล้วพี่น้อง ไก่ซ้อนหน้าเพิ่นแล้ว ทางเขา นี่พี่น้องฮอดแล้ว นี่ก็เป็นเถียงเพิ่น อันนั้นก็สิเป็นน้องที่เราเคยสอนเนาะพี่น้อง เคยมาสอนในนี้เนาะสอน สอนกุ้ง แบบตอนนี้หนึ่งโมเมนต์ออกมาสอนกุ้งมาหาหน่อไม้หน่อไม้ก็บ่ได้ก็เลยสอนกุ้ง สอนกุ้งก็ยังบ่ได้พี่น้องเพราะว่าแยงขาดเนาะ อันนี้ก็เฮิงมาเทื่อนึงมานาสมุนเพราะว่าสมุนหยุดตั้งแต่ว่าวันอาทิตย์ หยุดแต่วันอาทิตย์พี่น้อง เพิ่นหยุดมื้อเดียวในทิในอาทิตย์หนึ่งนะ เทิงเฮิงเขาก็สิได้มาหาเพิ่นเทื่อนึงเนาะก็เลยมากินกุ้งนาเพิ่น เจ้าของ เจ้าของนา อันนั้นก็สิเป็นแม่เพิ่นนะ เอาเฮิงมาหลินน้ำเพิ่นเทื่อนึง เพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วเนาะพี่น้อง สาวน้ำมนต์คนโก พี่น้อง พาไปเบิ่งสวนเพิ่น ไปเบิ่งสวนซะก่อนจะไปสอนกุ้ง ใช่ไหม ผักบกผักบกมือห้ามาทำแบบไงเนาะ
มันเป็น
ของได้วะ
อาจจะได้เหมือนกัน
เอาได้อยู่บ่ มื้อน่ะเข้ามาน่ะกกสลีน่ะเท่าไหร่ยายซำนี้ ยายไหวเนาะ มื้อน่ะเท่าไหร่ยายมื้อน่ะฮอดเฮาแนมมาฮอดบ่เห็นฮอดนี่บ่เห็นฮอดปลายมันจับ อู้หมกม่วงหมกม่วงน่ะของสมุนบ่ม่อน ของเธอใช่ไหม
ต้องมันก็พูดต้องเลย
มันเป็นหมาเฮาก็มารีวิวใหม่เนี่ย
เนี่ย
กินฟรีสวนหมู
เนี่ยก็เราก็เต็มเลย
อันนี้ได้ซะเลย
ก็เราก็เต็มเลยตอนนั้น
อันนี้ห้องห้องตูปลูก มักถั่วบ่
ถั่ว
ปลูกทุกอย่างเลยว่ะเกือบทุกอย่างอ่ะแหละ
ตู้นั้นร้ายมันเลย
มักถั่วทางไหนก็มักทางผักไหนก็มักถั่วเนาะ เฮาบ่ได้เอาไม้มาให้ข้างบ่
บออันนี้มันทางเลย ก็ใหญ่ดีมันเป็นใหญ่
อันนั้น อันนี้สลีข้าวเหนียว
อืม
สีขาวธรรมดาแล้วอันนี้นะ สลีอิฐบ่
นี่ดีครับ
เขาเอิ้นสลีหยัง ก็มันเป็นสีอิฐกับสลีอิฐวนวาย อันนี้เฮ้ยมันมันมันเป็นหมากแล้วบ่ม่วน
ก็ได้หมากมันเหรอ
เออ
มวยมัน
มวยมวยสลีพี่น้อง มันบ่แม่นคำหยาบเด้อเขาเอิ้นแนวนี้อลีบ้านเขาเอิ้นหมอ
ว่ามันเห็น
อันนี้มันเขาเอิ้นแนวนี้
น้ำมันเนาะ
อยู่ไทยเขาจะเอิ้นจั่งใดก็คอมเมนต์บอกอ่อนแหน่เด้อ สลีอันนี้ปัจจุบันนี่กับหมู่ หัวเกิน มาสามคนคือเก่าพี่เนาะ สาวมุนแล้วก็สาวนั่นแล้วก็อ่อน เฮิงๆดอกสิได้มาหลินนำกันเทื่อนึงนะ ว่ามุ่นน่ะเฮ็ดเวียก นั่นกับอ่อนน่ะเห็นกันคู่มื้ออยู่แล้วไปนำกันคู่มื้อ ไปโรงเรียนก็ไปนำกัน อันนี้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นหยุดแต่ช่วงช่วงวันอาทิตย์วันอาทิตย์จังได๋มาหลินนำเพิ่นเทื่อนึงอาทิตย์ละเทื่อ อันนี้ก็สิอีกน้องหนึงน้ำทันละบก สาวนั่นบอกว่าอยากได้ดอกบัว ลงไปเอาแม่
ได้ไหม
บ่ได้มีผู้บ่าวลงไปเอาให้ได้
พี่รอบไป พี่ลงลงไปเลยเลย
นี่เนาะ เป็นสวนผักนะกับแม่สมุน ไก่น้องสำบายได้ เวลาโฮดผักเอาเอาน้ำในน้อง อันนั้นก็สิเป็น กอหน่อไม้ที่เราหาแล้วบ่ได้นะสิเพิ่นย่างไปซะแล้ว บรรยากาศ ดีดี พี่น้อง
มาหนึ่ง
สิเพิ่นต่อยมะขาม
อันตรายอีกครับ
มะขามส้มบ่ม่วน ขามหวานสุกติ
จาก
กบมะขามกบมะม่วงสิงเดียว เอาเฮ้ย
สี่สี่
เอาครึ่งหนึ่งคือเป็นกบมะม่วง ม่วน
ฮะ
ครึ่งหนึ่งคือเป็นกบมะม่วง
ถึงใจมันเกี่ยวกันสื่อมันเนาะมันมันนั่นกอดกัน
นอนกอดกันว่าซาน เอาครึ่งหนึ่ง <laughs> กบมะขามกบมะม่วง
อะไร ชิมเจียวอันเดียว <laughs> ชิมเอาหมากเดียวก็ได้ชิม
อืม เป็นน้ำไห้ซีม
อยากคุยกันชิมเด้อ
เป็นน้ำไห้ซีม หวานหรือสมว่าบ่บอกก่อนนะหวานเยอะ
ก็หวาน
หวานเยอะ ก็ยังตัวว่าสิว่าหวานว่าแซ่บมันสม
อ้าว แลกให้รักกันมา
การคือไปมักตัวตัวก่อน
เนี่ยมาดูเนี่ยมาดู
พี่น้อง แยงใหม่ ก็คือสีมานอยู่ดอกก็คือสีมานก็แยงอันนั้นจะแยงตัวนั้นจะเอาไว้ใช่แหละ พอถึงแหละ แยงยอมแยง แยงตัวนั้น มันกระดอเนี่ย อันนี้ยืมแยงซะจืดมาตัวนี้ เฮ้ยถ้าต้องเอานี่ออกก่อนแล้วเนาะ เอาคนละขางม้วนคอยเอาขางนี้
จะบอกว่า
โอ้มันน่ะเต็มอยู่ ความแตกต่าง แยงมือนั้นกับมือนี้ <laughs> มันก็สีแตกต่างมันก็คือสีได้อีดอกพี่น้อง เอาเลยลงเลยลงเลย กุ้งก็มีอยู่เนาะพี่น้องหาดโบราณมันหัดมันหัดโบราณเท่าปลาปลาซิวหลายกว่า ปนกันเลยบ่ อืมนะ
อยู่ นี่กุ้งกุ้งเตี้ย กุ้งเด้ง เด้งกุ้ง
เด็กว่าซ่าน อู้เต็มตุบตับตับอยู่อู้ทำไมทางนี้นะ เฮ้ยปลาใหญ่โอ้ยมันมันปลาใหญ่มันออกแล้วนะเด็ก
ปลาใหญ่จนออก
อุ้ยมันบ่ทันปลาใหญ่มันออกแล้วเมื่อกี้น่ะ
โอ้ย
อุ้ยมันเนี่ยมันเนี่ยมันมันนี่นะ
อุ้ย
อู้มันเนี่ยปลา อู้เกือบได้ปลาใหญ่แน่นี่ เอาไม้หอมหนาต้องเอาปลาใหญ่ขึ้นมานำ พี่น้องเมืองในหอบนี่นะ มึงในกุ้งนะหอมนี่ได้หลายนะอุ้ยมึงในป่านะเกือบได้ปลาใหญ่เลยเด้เมื่อกี้นี่ทำมุ่นขึ้นไวกว่านี้
ตกแลนเนี่ย ไปไปเอาไปเอา นี่กุ้งเลย
มึงในกุ้งเต้น
โอ้
ป้ามึงในพี่น้อง
เถือกมาเถือกสอง
แยงข้าวจืดนี่พี่ว่ามันเดี๋ยวคือแยงสมุนมือน่ะนะ
เอา
อู้ไง
อะไรนี่
ลายลิ
อืม ตัวนี้มันทำให้ตัวน้อยเลยพี่พี่ก่อย
ผู้ดีเกาะกินแล้วตัวน้อยๆนี่ ปนกันเลยไปแล้วไปแยงน้ำล้างเอาทั้งปลาซิวหอมเอาไปอู้ หอมหนาหอมหนาหอมหนาต้องได้ปลาใหญ่
กดเอา
มุ่นนะบอกว่ามุ่นไม่ไหวได้เนี่ยกันที่มันแลน
แหลนมึงในปลากันจนขึ้นเบิ้ลปลากันนะ อืม ปลาขึ้นเบิ้ลปลากันนะ
ปลาซิวกับอู้กินไปอู้กินอยู่หมองเฮ็ดเบียอู้มึงสิอู้ไปกินอยู่โรงเรียนอื่น
อืม อืม
ห่อเขาไปกินโรงเรียนนะ ซื้อหลายๆก็มันแพงเดี๋ยวนี้
เคคือกันเหมือนกัน
ถือเขาแล้วก็ถืออู้ป่า
อืมขอดู โอ้ย ถูกกันไปเลยกันนะ
ต้องมีคนหลายทางขอออกเนาะ
ไปละ
เอาขึ้นมากัน
เจ๊
บ่ทันมันไปทางนั้นแล้วเอาไหม เอาให้มันออกมา นี่ นี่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  โอ้แม่แม่นั่งมาบอกนั่น พี่น้อง ในที่สุดก็ได้แล้วปลาใหญ่
สามตัว
ไหนตั้งสามตัวบางแน่ นี่นี่นี่เฮิดปลา
อืม
พี่น้อง น้องน้อยๆก็มีเส้นปลาเนาะ นี่ สามตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่าให้ดินนั่นปลาติดตา มันแห้งเลย มันในกุ้งกะ กุ้งกะไล่กัน สามหอบได้ซ้ำนี้ ได้ไล่ซ้ำนี้ถือว่าโอเคใครกูแยงตัวนั้นอยู่ มือนี้ถือว่ายิ้มได้เนาะ มือนั้นหนาบูดมือได้มือนั้น พี่เลอะ พี่น้อง หอบสุดท้ายเจ้านี่เด้อ ให้แม่ลูกอ่อน
ให้ไปนอนไม่สมาร์ทเลยไปนอน
ยา
หาเกี่ยวบ่ได้
งงกันงงกันเตี้ยก่อนเธอทักพี่แน่
ฝากนี่พักบัว
ข้าวบัวน่ะ อันนี้อันได้บัวเนาะข้าวบัวว่าหอมหน่อยหัน
นี่นี่พักบัวกันได้เอาไปอยู่ด้วยด้วย
เอาตัว เอาตัวหนักก็ได้ พี่น้องเก็บผักบัวก่อน
ใช่ไหม
ก่อยกุ้ง
พักบัว
นี่ผักบัวหลีเอาเนาะ
หอมบน้ำหอมบใส่มันหอม
มีทุกอย่างในนาสมุน มาพานเพิ่น ห้องๆพอหนากันเทื่อนึงพี่น้อง
เนี่ยเก็บมา
คงหยุดหยุดแต่วันอาทิตย์นะเฮ้ยเนาะ
เดี๋ยวอาทิตย์มาเดียว
หยุดมื้อเดียว ปอดมันเฮ้ย
ฮะ
นี่นี่บ่
เดี๋ยวผม
นี่
เออเอาละ
น้ำต้มอ่ะ
เออ
ผูน้ำสมุนพี่น้อง
เอา เก็บมาไหม
เพิ่นสิโลกพี่น้องเพิ่นสิปลูกใหม่อีกเด้ออีกหอมหนึง
อืม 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 ถามแล้วกัน
ถามถามแล้วก่อนแหละ
เออ วาเลนไทน์ปีนี้
ฮะ จักยังบ่ฮู้ ถึง
อืม
พอเถอะนะ
โอเค ไป พอมา
กินแล้วเนาะ
เออ อันนี้ใส่ใส่
เอามาที่เส
หนึ่ง
นี่พี่น้อง พวกนี้ ลายเลย แหยกเนาะแหยกเอากุ้งกุ้งออก แหยกมันมีทั้งปลาซิวมีทั้งกุ้งอันนี้ มาทำการแหยกมันก่อน อุ้ยปลาซิวลงน้ำบ่ทันนั่น อ้าวตัวนี้ยังมียังมีอีกตัวหนึ่ง เธอแดกกุ้งเข้าไปอีกแล้วใช่ไหม เฮ้ยตัวนี้กินปลาเฮ้ย
โอ้ยยามเดี๋ยวกินปลาปลาน้อย
<laughs>
พวกเขาสอนทางกลางบริษัททางขอทางขอ
อู้คิดว่ากุ้งมันสิบ่ได้หลายได้หลายแฮงอยู่จ้ะ
ผมสิ
ไปขายก็ได้อีกได้หมด
เออไปขายใช้บ่นี่งานนี่ เออ
พี่น้อง กุ้ง มันสิบ่เต้นแล้วมันสิมันสิบ่เป็นกุ้งเต้นแล้วมันเหงาแล้ว แต่เฮิงแล้วมันเหงาเลยฮะกันแยกออกมา อันนี้กุ้งอันนี้กับปลาซิว อันนี้ก็คนแยกอันนี้ก็ผู้ซอย หลังจากนี้แล้วสิมาเกาะอยู่เฮือนสมุนเอาพี่น้องเครื่องบ่ครบ มันบ่มีเครื่องปรุงละมันนี่ ก็เลยได้มาเกาะเฮือนเพิ่น ปลาแล้วก็นี่ก็ผัก เก็บมาแต่หน้าเพิ่น เอาเลย
นี่แหละดิข้าวคั่วแม่มีแล้วแม่ครัวไว้อยู่
มีแหละ
ข้าวคั่วแม่ครัวไว้แล้ว
พี่น้อง ล้างกุ้ง หลังจากมาแล้วเนาะอุ้ย กุ้งมันบ่เต้นแล้วแหละกุ้งมันตายแล้ว มันเหงาแล้ว เกาะกินเทือนสมุนพี่น้อง ขัดกระแบงเมื่อนอยู่เราแบงไห้แบงไห้เมื่อกินอยู่เฮือนนำ เอาขี้เหนียวออกเนาะ มันเราเสียงดังอยู่บ่หรือว่ามันยังคอยอยู่บ่ ไม่ค่อยสบายพี่น้อง เนื้อออกคักๆมันจะกินแซ่บ ปลาออก พอหมดพอนั่น
ได้ไปเด็กทงแหละเออไปตลาดกันสิเอ้า ไปที่ไปของกู คนเยอะ
อืม
ผักหนาสี่คนจะสิเดี๋ยวเขาจะปรุงแล้ว
เดี๋ยวให้ใบตีนมาหน่อย
เนี่ย
เหมือนกับว่า
จ้าก้อยกุ้ง อืม เป็นไง เนี่ยขัวกุ้งให้สมุนสมุนบ่กินดิบ กับสนั่นนั่นก็บ่กินดิบมีแต่ออนกินดิบแน่นอน อยู่บ่กินสุก
เดี๋ยวลูกพักค่ะ
หน้าตาพี่น้องอันนี้ดิบ อันนี้จุก อันนี้เป็นอันนี้เรากินข้าว มันจะก้อยกุ้งเนาะอันนี้ก็ยำแจ๊บๆอยู่กำลังซิม กินข้าวเพื่อนเจ้ามุนมื้อเนี่ยตอนเที่ยง
ใช่ใช่
แบ่งไว้เมื่อแล้วเนาะแบ่งแล้วใส่ถุงไว้แล้วแบ่งให้เมื่อเมื่อให้แม่ยายหน่อยก่อยเนาะมาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน
มาหลินเกม
ก้อยกุ้งบอกบ่ดังเด้อเก่งในทางหลัง
เฮ้ยเบิ่งเด้อกินข้าวค่ะเบิ่งเด้อกินข้าวมันมาหิน อ้าว เว้นมันกินโคตรหิน
บ่หมักฮีมันมันมีดำหน่วยดอกมันมัน
ของข่อยมันจนแดงเลยในเขาข่อยเขาจนบ่มาคืนค่ะนั่นแหละเนาะไปชี้แล้วเขาลงเขาลงเขาเขาบ่จัก
นั่งดีๆ
มามาขนาดมา
อืมกินบ่ปากบ่คืนว่าบ่หลังจากมาเตือนซ้ำมุนพี่น้องหอเทือนแล้วอยู่เรือนตอนนี้คลิปนี้ก็แบบไปหลีดน้ำหมูเลยพี่น้องเฮิงๆเจอกันเทื่อนึงนี่พี่น้องทิศหนึ่งทิศหนึ่งสิเห็นเพิ่นอยู่เทื่อนึงเพราะว่าเพิ่นหยุดวันอาทิตย์เท่านั้นเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเอาในเด้อพี่น้องบ๊ายบาย